รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สถานีโทรทัศน์โมเดิร์นไนน์ทีวี ร่วมกับ Honor Media เสนอ The Lost Empire ตามรอยดินแดนศักดิ์สิทธิ์
The Lost Empire ช่วงที่หนึ่งสนับสนุนโดย
ครีมลองกานอย เอดอคอสเมติก เดอะครีมาเอ็นเตอร์ไพรส์ มีดีแฟชั่น และนี่คือการผจญภัยทั้งหมดในวันนี้ครับ ออกท่องนครศักดิ์สิทธิ์เพื่อหาขุมทรัพย์สุดอัศจรรย์ ร่วมเดินทางไปกับผมโอม hariharasutra คุณกำลังชม The Lost Empire สวัสดีครับ สัปดาห์นี้ผมใกล้เดินทางไปถึงพุทธมันดารา หมุดแห่งพลานุภาพที่สูงที่สุดในจักรวาล สมบัติที่ว่ากันว่าล้ำค่าและวิเศษที่สุดของเทวกษัตริย์ชัยวรมันที่เจ็ดที่ถูกกู้คืนขึ้นมาจากใต้ยมโลกครับ สมบัติวิเศษชิ้นนี้ถูกลบเลือนหายไปจากหน้าประวัติศาสตร์นับพันพันปีครับ วันนี้ยันตราพุทธมณฑลแห่งเทวจักรวาลจะกลับขึ้นมาอวดโฉมอีกครั้ง จากสัปดาห์ก่อนผมตะลุยเมืองพระนครธมเพื่อค้นหาสถานที่เก็บรักษาสมบัติที่ว่ากันว่าล้ำค่าและวิเศษที่สุดของเทวกษัตริย์ชัยวรมันที่เจ็ด ผมเดินหาร่องรอยตามเบาะแสคำสาปมาจนถึงปราสาทพระวิทูล ปราสาทของพระเจ้าชัยวรมันที่แปด ผู้ท้าทายและล้มล้างอำนาจของเทวกษัตริย์ชัยวรมันที่เจ็ด และลบล้างศาสนาพุทธในลัทธิวัชรยานไปจนหมดสิ้นออกจากแผ่นดินขอม และจากสัปดาห์ที่แล้วนั่นเองที่ผมก็ได้ข้อมูลที่น่าสนใจ เมื่อชาวบ้านแนะนำให้ไปสักการะบูชาพระพุทธรูปที่เชื่อกันว่าศักดิ์สิทธิ์และมีอภินิหารที่สุด เล่ากันว่าพระองค์นี้ถูกกว้านขึ้นมาจากใต้พิภพโดยนักโบราณคดีหนุ่มชาวฝรั่งเศสและนำมาฝากซ่อนไว้กับพระบาทสมเด็จพระศรีสุวัตมุนีวงศ์กษัตริย์กัมพูชาในยุคนั้น เส้นทางไปสู่สมบัติสุดอัศจรรย์ผมต้องเดินทางผ่านปราสาทนางรำทั้งสิบสองวิมานหินขอมหนึ่งเดียวในจักรวรรดิ อดีตการเชื่อกันว่าวิมานทั้งสิบสองนี้เป็นที่สถิตเทวสตรีแห่งจักรวาลทั้งสิบสององค์ครับ เทวปราสาทนางสิบสองสร้างขึ้นในสมัยหลังบายนโดยพระเจ้าอินทรวรมันที่สองราวพุทธศตวรรษที่สิบเก้าประกอบด้วยปรางขนาดเล็กสิบสองหลังเรียงเป็นแถวหน้ากระดานจากทิศเหนือลงสู่ทิศใต้ บางตำราเรียกว่าปราสาทนางรำชาวเขมรเชื่อกันว่าภายในเป็นที่เก็บรักษาสมบัติของเทพเจ้าชั้นรองหรือเทวีแห่งจักรวาลทั้งสิบสององค์ จึงเป็นที่มาของชื่อเทวปราสาทนางสิบสอง กลุ่มปราสาทนางสิบสองมีชื่อเสียงในยามสนธยา ว่ากันว่าเมื่อยามแสงอาทิตย์ตกดินจะเห็นปรางทั้งสิบสององค์ยืนเด่นเป็นตระหง่านราวทหารรักษาพระราชวังหรืออาณาจักรของโบราณอย่างงดงาม สุดทางปราสาทวิมานทั้งสิบสองก็คือปราสาทพระคลังใต้ท้องพระคลังหลวงโบราณครับ ที่นี่มีทับหลังศิลปะขอมแบบคลังหรือแบบคะแลงครับที่หาชมได้ยากยิ่งในกัมพูชามีปรากฏเพียงแค่สองแห่งเท่านั้น ปราสาทคะแลงใต้หรือปราสาทพระคลังใต้อยู่ด้านท้ายสุดของเทวปราสาทนางสิบสองจารึกกล่าวว่าสร้างโดยพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง เพื่อใช้เป็นสถานที่เก็บรักษาทรัพย์สมบัติล้ำค่าของราชอาณาจักรหรือท้องพระคลังหลวง ที่นี่มีสถาปัตยกรรมที่น่าสนใจ นั่นคือทับหลังศิลปะขอมแบบคะแลงหรือแบบครังที่หาชมได้ยากยิ่งในเมืองพระนคร ซึ่งปัจจุบันสามารถหาชมได้เพียงสองที่เท่านั้นครับ นั่นคือที่ปราสาทพระคลังเหนือและที่ปราสาทพระคลังใต้แห่งนี้นี่เอง ส่วนในเมืองไทยปรากฏศิลปะขอมแบบคะแลงหรือแบบครังเพียงแห่งเดียวเท่านั้นครับนั่นคือที่ปราสาทหินเมืองต่ำที่จังหวัดบุรีรัมย์ สุดทางที่ปราสาทพระคลังใต้คือสายถนนที่ทอดยาวไปสู่ประตูชัยณมหาวิหารปรัมปรีละเวงหรือวิหารเจ็ดชั้นครับ ช่วงหน้าเผยโฉมพุทธมันดาราสมบัติล้ำค่าวิเศษสุดในเทวจักรวาลที่ถูกกู้คืนขึ้นมาจากใต้ยมโลกจะมีหน้าตาเช่นไรไม่ควรพลาดครับ
The Lost Empire ช่วงที่สอง สนับสนุนโดย
ครีมลองกานอย ริมปิงซุปเปอร์มาร์เก็ต โรงพยาบาลสัตว์ลาดหลุมแก้ว กลับเข้าสู่การตามหาสมบัติสุดอัศจรรย์ที่ว่ากันว่าล้ำค่าและวิเศษที่สุดของเทวกษัตริย์ชัยวรมันที่เจ็ดครับพุทธมันดาราพระนุภาพที่สูงที่สุดแห่งเทวจักรวาลรออยู่แล้วที่มหาวิหารปรัมปรีละเวงครับ ผมเดินทางออกจากปราสาทพระคลังใต้มุ่งหน้าไปทิศตะวันออกสู่ประตูชัย ที่ด้านข้างถนนนั้นสังเกตเห็นป้ายบอกชื่อวิหารปรัมปรีละเวงหรือวิหารเจ็ดชั้น ชาวบ้านเล่าว่าในอดีตที่นี่เป็นวิหารที่ยิ่งใหญ่มีความงดงามสร้างด้วยไม้ทั้งหลังบนฐานศิลา เชิงชายคาดูซ้อนลดหลั่นเป็นเจ็ดชั้นดูดั่งมณฑปแห่งเขาพระสุเมนสมกับฝีมือช่างหลวงประจำสำนักพระราชวังครับ แต่ด้วยกาลเวลาผ่านไปนับร้อยร้อยปีขาดการทนุบำรุงวิหารหลังเดิมจึงผุพังทลายไปเหลือเพียงฐานศิลาชาวบ้านและผู้ศรัทธาจึงร่วมแรงร่วมใจกันสร้างศาลาหลังน้อยๆเพื่อคุ้มแดดคุ้มฝนแก่พระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ที่สุดบนฐานศิลาเดิมนี้ ผมเดินเข้าไปด้วยความตื่นเต้นที่จะได้เห็นสมบัติวิเศษของพระชานิพุทธเจ้าแห่งแดนสุขาวดี หมุดพุทธมันดาราศูนย์รวมพลังอำนาจทั้งปวงจากพุทธจักรวาล เบื้องหน้าของผมนั้นคือวิหารหลังน้อยๆที่ภายในมีพระนาคปรกศิลาศิลปะขอมแบบบายนมีขนาดใหญ่มหึมาทีเดียวครับ พระนาคปรกศิลาเจ็ดเศียรองค์ใหญ่ยักษ์มหึมาจะเป็นหมุดพุทธมันดาราในตำนานได้จริงหรือหรือหลักหมุดพระานุภาพแห่งจักรวาลจะฝังซ่อนอยู่ในพระปฏิมาศิลาองค์นี้ครับ ผมสังเกตพระพุทธรูปศิลานาคปรกเจ็ดเศียรองค์นี้ศิลปะที่ปรากฏบ่งชี้ชัดเจนถึงรูปแบบขอมแบบบายนตามพระราชนิยมที่ปรากฏในรัชสมัยเทวกษัตริย์ชัยวรมันที่เจ็ด จากพระพักตร์ที่ยิ้มเปี่ยมด้วยเมตตาตามแบบฉบับที่เรียกกันว่ายิ้มบายน เป็นที่น่าสงสัยครับประติมากรรมพระนาคปรกองค์นี้กลับมีริ้วรอยของการซ่อมแซมประกอบต่อเป็นจิ๊กซอว์ทั่วทั้งองค์ ประหนึ่งพระพุทธรูปองค์นี้เคยถูกทุบทำลายจนแตกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยมาก่อน จารึกที่พบในปราสาทพระขรรช่วยไขความลับของหลักหมุดพุทธมันดาราหลักฐานที่เชื่อได้ว่าพระศิลานาคปรกองค์ใหญ่มหึมานี้ไม่ธรรมดาครับ บันทึกกล่าวว่าพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดโปรดให้สร้างรูปเคารพเพื่อเป็นที่สถิตนิรมานกายแห่งพระชานิพุทธเจ้าผู้ยิ่งใหญ่แห่งสวงสวรรค์และเทวจักรวาลแล้วนำขึ้นสถิตตั้งมั่นดุจหลักหมุดชัยณยอดไพรชยนปราสาทศูนย์กลางพระนครธมหวังให้พลังอำนาจทั่วจักรวาลจะค้ำจุนบัลลังก์และพระนครแห่งนี้ให้ยิ่งใหญ่เกรียงไกร เมื่อพระเจ้าชัยวรมันที่แปดลบล้างอำนาจจึงต้องทำลายรูปเคารพนี้แล้วทิ้งสู่ใต้ยมโลก และนี่ก็คือหลักหมุดพุทธมันดารา พระานุภาพที่ว่ากันว่ายิ่งใหญ่ที่สุดในเทวจักรวาล นิรมานกายของพระชานิพุทธเจ้า ประมุขแห่งสวงสวรรค์ชั้นสุขาวดี แท้จริงแล้วก็คือพระศิลานาคปรกองค์ใหญ่มหึมาที่เคยสถิตตั้งมั่นอยู่ณยอดสุดของมหาปราสาทไพรชยนต์จิตวิญญาณของเทวกษัตริย์ชัยวรมันที่เจ็ดครับ แม้จะแตกเป็นเสี่ยงๆแต่ปัจจุบันก็ได้รับการบูรณะขึ้นใหม่ดูงดงามและเต็มไปด้วยมนต์ขลังความศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่แพ้อดีตกาล แต่เป็นที่น่าเสียดายที่ปัจจุบันวิหารปรัมปรีระเวงแทบไม่มีใครผ่านมาเท่าใดนักผมขอเชิญชวนหากมาเที่ยวนครวัดนครธมควรที่จะเข้ามาสักการะบูชาพระศิลานาคปรกองค์มหึมาหลักหมุดพุทธมันดาราสมบัติวิเศษสุดของเทวกษัตริย์ชัยวรมันที่เจ็ดในอดีตกาล จากหลักหมุดพุทธมันดาราพุทธศิลานาคปรกองค์ใหญ่ยักษ์นิรมานกายของพระชานิพุทธเจ้าผู้เป็นใหญ่แห่งสวงสวรรค์ชั้นสุขาวดีและยิ่งใหญ่ที่สุดในเทวจักรวาล ตอนนี้ผมจะพาไปชมปราสาทพระปาลิไลกะเพื่อไปสักการะบูชาพระป่าเลไลหนึ่งเดียวในจักรวรรดิขอมโบราณครับ ปราสาทพระปาลิไลเป็นปราสาทหินขอมที่หลับไหลซ่อนตัวอยู่ในป่าใหญ่ ดูลึกลับแต่ก็น่าไปเที่ยวชมมากครับปราสาทแห่งนี้ประกอบด้วยทางขึ้นสี่ทาง สิ่งที่น่าสนใจคือภาพพุทธประวัติที่หน้าบัน และทั้งทับหลัง โดยหน้าบันทิศเหนือของโคปุระเป็นเรื่องเล่าในพุทธประวัติตอนพระพุทธเจ้าเสด็จปาลิไลกะซึ่งจะมีช้างและลิงมาถวายอ้อยและรังผึ้ง รวมถึงมีเรื่องราวในพุทธประวัติปรากฏอยู่ตามหน้าบันและทับหลังรอบโคปุระซึ่งหาชมได้ยากในปราสาทต่างๆเนื่องจากส่วนใหญ่จะปรากฏรูปเทพเจ้าและศิวลึงในศาสนาพราหมณ์ฮินดู ผมรู้สึกทึ่งกับความงดงามของที่นี่มาก แม้ปราสาทปาลิไลกะจะไม่อยู่ในความสนใจของเหล่านักท่องเที่ยว แต่ผมก็ขอเชิญชวนให้ลองมาสัมผัสความงดงาม ทั้งบรรยากาศ ทับหลัง ศิลปะที่อยู่ท่ามกลางป่าไม้และธรรมชาติอันน่าประทับใจครับ แม้วันนี้ผมจะค้นพบสมบัติสุดวิเศษทั้ง สาม ชิ้นของพระเจ้าชัยวรมันที่ เจ็ด แต่การตะลุยเมืองพระนครธมเพื่อค้นหาขุมทรัพย์สุดอัศจรรย์ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ครับ สงสัยกันไหมครับว่าพระพุทธรูปส่วนใหญ่ในจักรวรรดิขอมโบราณ แม้กระทั่งทุกปราสาทวิมานหินขอมล้วนต้องมีนาคราชเป็นองค์ประกอบครับ สัปดาห์หน้าเตรียมตัวถอดปริศนาภาพสลักลึกลับกลางเขาวงกตในเมืองพระนครธมเพื่อค้นหาขุมทองของราชาแห่งนาคต้นตำนานพญานาคสร้างเมืองจะมีความสนุกตื่นเต้นเพียงใดสัปดาห์หน้าไม่ควรพลาดครับ
The Lost Empire ช่วงที่ สาม สนับสนุนโดย
ครีมลองกานอย เอสเคอร์มินคอมเพล็กซ์ แจ่มฟ้าเภสัช มุมมองสวยใหม่ในวัดที่คุณต้องแปลกใจ รออยู่แล้วครับกับ Lost Temple วัดดีที่คนลืม
วัดดีที่คนลืม
วัดพระพุทธบาทตากผ้าตั้งอยู่ในเขตอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูน มีตำนานกล่าวว่าในสมัยพุทธกาลสมเด็จพระโคตมะได้เสด็จมาโปรดเวไนยสัตว์ณดินแดนแถบนี้ กระทั่งถึงบริเวณผาลาด จึงได้อธิษฐานประทับรอยพระพุทธบาทลงไว้ณที่แห่งนี้มากถึงสองรอย เพื่อหวังไว้เป็นที่สักการะบูชาของมวลมนุษย์และเทวดา ทั้งได้ตรัสให้พระอานนท์นำจีวรไปตากไว้บนผาลาด ปรากฏมาจนถึงปัจจุบัน นี่จึงเป็นที่มาของชื่อวัดพระพุทธบาทตากผ้าครับ จุดเด่นของที่นี่อยู่ที่พระวิหารจตุรมุขแบบล้านนา และยังมีพระอุโบสถที่มีงานแกะสลักเสาบานประตูและหน้าต่าง มีการลงรักปิดทองอย่างบรรจงงดงาม ทั้งยังมีสถานที่น่าสนใจอีกมากมาย อาทิเช่น หอพระสังกัจจาย หอส่งน้ำพระบรมธาตุ รอยเท้าพระอรหันต์เจ็ดขวบ วิหารหลวงพ่อตะเคียนทองกว่าพันปี รวมถึงหอวิหารพระเจ้าห้าพระองค์ ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นที่ศรัทธาของชาวลำพูน อีกหนึ่งสิ่งสำคัญที่ไม่ควรพลาดเมื่อมาถึงวัดพระพุทธบาทตากผ้า คือวิหารพระเจ้าทันใจครับ ภายในประดิษฐานพระพุทธรูปปางมารวิชัยแบบล้านนา เชื่อกันว่าหากใครได้มาขอพร ก็มักจะสำเร็จสมหวังทันอกทันใจครับ นอกจากนี้ที่นี่ยังมีกุฏิหุ่นขี้ผึ้งครูบาศรีวิชัย นักบุญแห่งล้านนาไทย
วัดพระพุทธบาทตากผ้าเป็นวัดที่มีความสำคัญวัดหนึ่งในจังหวัดภาคเหนือ เนื่องจากว่าวัดนี้มีปูชนียวัตถุที่สำคัญอยู่สองอย่างคือรอยพระพุทธบาทและก็รอยตากผ้าทั้งนี้เนี่ยเพื่อที่จะได้เป็นที่สักการะบูชาของพุทธศาสนิกชนทั้งหลายตั้งคณะสงฆ์และก็คณะราชการญาติโยมได้อาราธนานิมนต์ครูบาพรหมาพรหมจโกอดีตเจ้าอาวาสแล้วก็ได้ก่อสร้างอาคารเรียนสถานที่ปฏิบัติธรรมให้ภิกษุสามเณรและก็ผู้สนใจได้มาศึกษาเรียนรู้ในเรื่องของหลักธรรมคำสอนพระพุทธเจ้าแล้วก็ตลอดถึงการประพฤติปฏิบัติ
หากใครที่มีโอกาสแวะมาเที่ยวจังหวัดลำพูน ผมขอเชิญชวนแวะมาเที่ยวที่วัดพระพุทธบาทตากผ้ากันนะครับ Herb for Health นำสาระเพื่อสุขภาพดีๆมานำเสนอแล้วครับ
โอ้เป็นอะไรเนี่ยจะบอกนะว่าฉันจะเป็นความดัน ไม่นะฉันจะใช้ชีวิตได้เพียงยี่สิบห้าปี โอ้ยเหนื่อยโอ้ยโอ้ยจะเป็นลมโอ้ยอย่างนี้ต้องถามคุณโอมซะแล้ว คุณโอมคะช่วยคิดด้วยสงสัยจะเป็นความดันโอ้โอ้แย่มากเลยตอนนี้
โอ้โอ้โอ้พี่คิตตี้ครับ แบบนี้ต้องรีบนั่งพักแล้วฟังทางนี้เลยครับ วันนี้ผมมีดอกไม้สุดมหัศจรรย์ นั่นคือทานตะวันครับ ที่ช่วยให้ความดันของพี่คิตตี้เป็นปกติได้ มีงานวิจัยออกมาแล้วครับว่าน้ำมันเมล็ดทานตะวันช่วยลดไขมันที่อุดตันเส้นเลือดได้ และยังช่วยควบคุมความดันโลหิตได้เป็นอย่างดีทีเดียวน้ำมันเมล็ดทานตะวันยังช่วยให้อวัยวะภายในร่างกายชุ่มชื้นดีต่อสุขภาพและยังบรรเทาอาการไอขับเสมหะได้ดีด้วยครับ รากของดอกทานตะวันนำมาต้มกับน้ำเติมน้ำตาลทรายแดงเล็กน้อยอร่อยและมีคุณประโยชน์ครับเพราะช่วยขับพยาธิและเป็นยาระบายได้เยี่ยมเลย รากและลำต้นของดอกทานตะวันยังช่วยแก้อาการตกขาวในสตรีได้ดีทีเดียวครับแต่อะอะช้าก่อนครับสตรีมีครรภ์ไม่ควรทานนะครับเพราะว่าน้ำมันเมล็ดทานตะวันจะช่วยให้มดลูกบีบตัวเป็นอันตรายต่อทารกในครรภ์ได้ครับแต่เห็นอย่างนี้แล้วด้วยคุณประโยชน์ที่มากมายผมก็หวังว่าดอกทานตะวันคงจะกลายเป็นดอกไม้ในใจคุณละครับ มาช่วยผมค้นหาอภิมหาขุมทองของพญานาคราชกันต่อสัปดาห์หน้าครับผู้โชคดีหนึ่งท่านที่ตอบคำถามถูกต้องรับของขวัญล้ำค่าจากเมืองพระนครธมนะครับนั่นก็คือที่อยู่ด้านหลังของผมนี่เลยครับสัปดาห์นี้เป็นภาพดุลลายโบราณจากทับหลังแท้ๆมาจากเมืองชัยปุระนครทีเดียวนะครับเป็นภาพหายากเพราะคือภาพอัปสราร่ายรำครับผมส่วนผู้โชคดีท่านอื่นรับของขวัญกันทุกท่านแน่นอนครับรีบส่งกันมาเยอะๆนะครับกับคำถามที่มีอยู่ว่า หลักหมุดพุทธมันดาราแท้จริงแล้วคืออะไรครับ หนึ่ง เสาเข็มของปราสาทบายนหรือ สอง คือพระพุทธรูปศิลานาคปรกเจ็ดเศียรของพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ดครับทราบคำตอบกันแล้วรีบเขียนส่งมาตามที่อยู่ที่ปรากฏข้างล่างนี้เลยนะครับส่วนท่านที่มีคำถามเกี่ยวกับสุขภาพเขียนมาสอบถาม Herb for Health กันได้เยอะๆครับท้ายนี้ขอขอบคุณผู้ร่วมสร้างสรรค์ทริปการเดินทางที่เต็มไปด้วยความสุขและรอยยิ้มขอขอบคุณครีมลองกานอยสวัสดีครับ